นี่มาล้างรถนะคะ ล้างรถอัตโนมัติเข้าไป เสร็จแล้วก็ออกมาก็มาเป่ามาทำความสะอาดเองนะคะ ป้านายก็เป็นลูกมือ เดี๋ยวแวะซื้อแซนด์วิชนะคะ ซื้อแซนด์วิชมานั่งกินไปในรถ ระหว่างที่รอแซนด์วิชนะ ป้านายก็เหลือบไปเห็นป้ายเขาบอกว่า free smell ก็คือดม สูดดมได้ฟรีไม่เสียตังค์ แต่ถ้าเราสั่งซื้อแซนด์วิชเนี่ยเราเสียตังค์แบบก็ตลกเลยเนาะ <laughs> แล้วก็รอนานก็จะได้แซนด์วิช อร่อย ก็นั่งรถไปกินไป เดี๋ยวเราพอเราไปถึงLava Hot Spring เราก็ลงไปเล่นน้ำเลย ประหยัดเวลา เพราะว่าที่นี่ไงเขาถึงกินอาหารแบบง่ายๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแป้งอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่จำเป็นจริงๆป้านายก็ไม่ค่อยจะกินหรอก แต่ก็ลุงเขาชอบ ก็เอากินก็กิน โอเคนะ เดี๋ยวเราเดินทางกัน ที่จอดรถข้างถนน แล้วก็มาเจอนี่เห็นไหม ว้าวแอปเปิลเต็มต้นเลยอะทำไงเอานี่ <laughs> อยากได้แอปเปิลดูสิ เต็มเลยค่ะ อ๋อ อยู่บนเขา ต้นไม้เปลี่ยนสีสวยมาก มันมีทางเดิน พี่เลี้ยงเด็กน้อยวิ่ง How good is to love flower don't pick ค่ะ เขาบอกว่าไม่ให้เด็ดดอกไม้ตรงนี้ ข้างล่างเป็นสระ ที่แถบนี้แต่ก่อนเป็นของ อินเดียแดงนะ ของชนเผ่าชูชนแบบนี้ เนี่ย คนสมัยก่อนก็อยู่แบบนี้ค่ะ อยู่ตามโพรง อยู่ในถ้ำเล็กๆ นี่นะคะ อ๋อ ตรงนี้เขาไม่ให้เข้าไป แสดงว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่เลยตรงนี้ มันเป็นเหมือนป้ายของตำรวจนะคะ บางทีเกิด เรื่องเกิดอาชญากรรมอะไรเขาไม่ให้เข้าไปบริเวณนี้ เพราะมันอันตราย เราก็ดู ขึ้นไปดูซิ Be no pick the flower <laughs> เขาไม่เด็ดอยู่แล้วค่ะดอกไม้ นี่ค่ะ ชาวอินเดียแดงก็อยู่เนี่ย ในถ้ำเล็กๆ เขาไม่มีบ้านสมัยก่อน มุดเข้าไปอยู่ อ๋อ ลึกนะเนี่ย ชูบน นะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน พออยู่ได้นอนได้ อ้าวแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลหล่นแบบนี้แสดงว่ามีต้นแอปเปิ้ลหรือเปล่าเนี่ย Wow. Why is the apple tree? You see? A lot of apple fall down here. See? เนี่ยลูกแอปเปิลหล่นเต็มเลย
They fall off.
ต้นมันอยู่นี่ไง Yeah. It's big.
From the very top.
See? ว้าว เจอแอปเปิลเยอะเลย หล่นมาเต็มเลย เดี๋ยวแมงกะลอกก็มากิน ชื่อว่าซุกเกนการ์เด้นวันก่อนมาแต่ไม่ได้มาเย็นได้ไงคะเลย ไม่ได้ขึ้นมาเที่ยวตรงนี้ ตรงนี้เป็นสวนพักผ่อนมานั่งเล่นไม่ได้ดูน่ารักดิ นั่งพักผ่อนโอ้ข้างล่างก็เป็นสระน้ำร้อน Bye bye. <laughs> He go fast. Hey, can you tell about this place, please?
This is called the Sunken Gardens. It's in Lava Hot Springs. It's about 30 minutes from Pocatello, Idaho.
Who is the owner here?
This is Lava Hot Springs. The owner is the one who owns the springs itself. This is all lava rock.
Here. And before?
It was Native American land for the Shoshone Bannock tribe.
And then they move?
Then they moved. We come to the winter grounds here to get to use the hot springs.
Okay, thank you. Wow, see?
This one looks over the hot springs here.
It's over.
ลุงบอกว่าที่ตรงเนี้ยก่อนจะเป็นของชาวอินเดียแดงชูชวนแบบนี้ แล้วคนขาวคนหนึ่งนี้เขาก็มาซื้อมาเทคโอเวอร์ก็ให้ชาวนี่ย้ายไปอยู่ที่อื่น แต่ก่อนเขาก็จะอาบน้ำที่นี่กัน What is for sit?
Area to sit down
For sit down?
and relax.
Okay. นี่ลูกอะไร You cannot eat.
No.
นี่จะถ้าเป็นชาวอินเดียนมา เขาก็จะให้เข้าฟรี ก็ถือว่าเป็นเจ้าของที่แต่ก่อน สวนด้วยเดินเล่นนะคะว้าวแอปเปิลเนี่ยเต็มเลยอ่ะมันไม่เก็บเนาะ Why they don't pick up the apple?
I don't know.
I did. I got it. <laughs> ขึ้นมาดูตรงนี้อ่าอยู่ใกล้แอปเปิลเลยเนี่ยหล่นเต็มเลยอ่ะ <laughs> ที่นี่เขาไม่ค่อยเก็บแอปเปิลลูกเล็กกันอะแปลกเนาะเราจะเก็บกิน นี่พลังหมายตา หมายตาแอปเปิลสุกตรงนี้อะค่ะเนี่ย เยอะเลยเห็นไหม ว้าว ว้าว This
Hmm?
You want to check the apple? <laughs>
Mm-hmm.
ป้าดาเห็นต้นแอปเปิลบอกว่าจะขึ้น <laughs> ลุงบอกว่าตกไปแล้วไปหาหมอ หมอถามว่าเป็นอะไร บอกอ๋อไปขึ้นขโมยแอปเปิลเขา <laughs> แต่พูดตลกตลกเล่น ดูต้นไม้ ต้นไม้ ต้นไม้เปลี่ยนสี Look at this one. This Lava Hot Spring, world famous hot spring, Idaho. อ๋อเขาก็จะมี แต่ง ฟักทองสำหรับวันฮาโลวีน วันฮาโลวีน มีรถลงมาด้วย อ๋อ นี่ที่จอดรถสำหรับ คน พิการ เรียกแฮนดิแคปจอดข้างล่างได้ ว้าว สวยมากๆ เด็กมาเล่นกันเต็ม
I start hyperventilating. Give me a minute here
Oh God,
before I fall down.
My uncle from Arizona came up a couple of years ago, and I took him up there, and he's like, "Oh man, this is so nice." I go, "Yeah, dude, but I got to go back over." I sat over there for 20 minutes with him.
Where are we
I got to go back over and cool off
ร้อน มากเลยค่ะ
the other one.
105 106 องศาฟาเรนไฮต์ต้องไขได้
Be careful. I
สวัสดีกบน้อยทั้งหลาย ขอบคุณมากนะคะที่ได้มาเล่นน้ำ This the road
Okay.
See?
It's safer when you walk it here.
Yes.
You have it here?
Yes.
All right. Oh, they have a jack on it.
Yes. <laughs> ขอบคุณดินี่
The baby sit against you at the picture.
ฮะ Happy show. Bye.
You see?
น้ำไหล ว้าว น้ำพวกนี้ก็เป็นน้ำ จาก น้ำพุร้อนเหมือนกันค่ะ แต่คนเขาไม่ลงไปเล่นเขาไปเล่นในสระนู่น Lava Hot Spring 2007. Run, run, run. <laughs> I want to take the apple. นี่ อยากเก็บมากเลย ขึ้นไม่ได้ โอเค วันนี้สนุกมากนะคะ ไปเล่นไปแช่น้ำร้อน สดชื่นร่างกายเบาสบาย บ๊ายบาย นี่พานั่งรถเที่ยว
I'm not sure if this goes.
ทำ